เด้อนี่ผมใส่ปลอกขาไว้แล้วบ่าวต้องหัวข้อใหญ่นี่ปลอกขามาเองพร้อมนะครับ
นี
ป่ลอกขาสีเขียวนะครับนี่ครับเพิ่งพี่น้องเป็นพยานนะ
เสียงบ่ได้เลยพี่น้อง
สายตอง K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  02ปลอกขานี่บ่คือบ้านคือเมืองครับเอกลักษณ์บ่าวต้องใส่หัวกลับครับนี่ครับจำแม่นจำ
เลาะมาฮอดแล้วตัวนี่ เพิ่น
ไกลเดี๋ยวสิมาฮอด
ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ว่า ฮะ
คือได้มาฮอดเรือนฮอดซานเนาะ
ว้ายเขาเป็นฟาร์มใหญ่สายบ่าวต้องเนาะสายวิ่งเนาะ
แหม
สายคุณครู
บ่แม่นสิมีแนวอยากได้บ่เนาะบัด
ได้มาเลยเด้ยังเสียเที่ยวเลยยังไง
อ้อ
ได้ครับที่เด็ด ที่เด็ด
ไปเบิ่งเอา
เนาะ ยังน้ำหนาว่าบ่ได้
โอ้ย่างปานเรือนเจ้าของแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
เรื่องเจ้าของนี่นะ
อาจารย์หนุ่มมา บุกถึงบ้านครับ
มา
โอ้ โรงนกก็รกอยู่เด้อบ่ได้เตรียมกันไว้ มาแบบบ่ได้บอก
โอ้ยครับ
มาฮอดคือแนมหาอิหยังเนาะบาดนี้
บัวก็ไปเสี่ยงไว้เนาะ ลักษณะกันนะ
อืม เดี๋ยวตัวเดียวนี่ล่ะบาดนี้
ฮะ
เดี๋ยวตัวเดียวนี่ล่ะ
เดียวอ่ะ
กำลังพร้อมขึ้นซานนี่
ลักษณะขาใหญ่ดี สดทรงได้
ลูกตองเคลูกตองเค
โอเค
สายแล่นเดี๋ยวสิ ถิ่มท้ายไว้
คุณครูเรียน
ดักคลิปดอกท้ายคลิปท้ายคลิป
อ่ะเอาตัวนี้แหละ
โอเคเอา
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่โอ้ย
เอ้ยตัวนี้ละตัวนี้ละตัวนี้ละ พอตาแล้วพอดีเฝ้าอยู่มื้อนี้ นะครับเฝ้าอยู่นะครับ
น้องคาบีเหรอครับนี่น้องคาบี
น้องของคาบิ
ลูกโทนเพิ่นนี่ลูกโทน
ที่คุยกันไว้ว่าใครน้อยเดียว
แม่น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 
น้อยเดียว โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เป็นกันนะบ่นะ นะครับตัวนี้ นะครับ
อืมตัวงามตัวงามครับ
มุกดีมุกดีเลย ขาใหญ่ขึ้นดี
เบิ่ง สายเคบ่
สายเค สายเคกันนะ
สายเค
สายเคนี่เลยครับ
อืมอืม อืมสายเค
เดี๋ยวใส่เราสิได้มาอีกอยู่ดอก นี่ครับเบิ่งตัวใหญ่มุกคักครับพี่น้อง นะครับ
ใส่ปลอกขาเรียบร้อยแล้ว
ใส่ปลอกขานะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ใหญ่มุกใหญ่มุกนะครับใหญ่มุก นะครับผม นะครับ
นี่ครับอ้ายตัวอ้ายชุดอ้ายขึ้นซาน
ตัวอ้าย
ขึ้นซานได้ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
10 มื้อเลยมั้งอันบ่ที่คุยกัน
อืม แม่น ว่าเสียง
เสียงไงหนัก
โอ้แน่นแน่น
เสียงบ่ได้เต็มมาได้อยู่
แม่น
ต้องรอให้ได้อยู่
โอ้ตัวใหญ่แล้ววะ
ครับหล่นมือเลยพี่น้อง
ตัวแพงเลยเดี๋ยวนี้
นี่ เสียวไว้หาทั้งเทียเนาะอย่าใส่คำนี้ครับบังครับ
เบิ่ง
ตองเคครับ 3K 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 หัวครับปอกขาครับ ชัดเจนสวยงามนะครับเบิ่งลักษณะแข้งครับพี่น้อง เบิ่งนิ้วนะครับ
เบิ่งโลดนี่สายเค
สายเคครับสายเค นะครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง
เบิ่งโลดครับเบิ่งเสียงโลด
ครับ นี่ครับจำได้หมดครับเดี๋ยวครับถ่ายรูปไปก่อน
<laughs>
เพราะว่าสิไปธุระสิกลับมาเอา
โอ้มันถ่ายรูปไปแล้วพี่น้องเรื่องเนี้ย
สบาย นี่ครับปอกขาชัดๆกันนะ เอ็ดถ่ายเล็บไปก่อน
นี่แหละครับมันขันมาหาวันเยี่ยนหนอซ่านมื้อวานกับ FC มาจากหนองบัวลำภูครับก็ได้ ไอ้เพิ่นคือเก่าแหละพี่น้องหิวซ่านไปเลยมื้อวานนี้ก็ได้
ใหญ่ยาว
อืม
งามนะครับสายตองเคโผนคูวิ่งนะครับนี่นะครับ
อืม งานเดี๋ยวถ่ายคลิปที่ไม่เบิ่งคือเก่าแหละครับ
ครับเดี๋ยวหาแนวไม้ไว้กัน
เออแนวใหม่
นะ เอาไว้ชัดเจนไทยไว้
โอ้บ่ธรรมดาครับ
บอกค้าไทยไปแล้วเด้อนัมเบอร์เท่าใด
นำเบอร์หยังเกาะ
02
อื้อฮือ
KKK 02ปอกขาเขียวมุก
ครับ โอ้ของแท้ขึ้นเลยบัดนี้
เดี๋ยว หาแนวไม้ไว้เลย ได้พอดีได้พอดี
เบิ่งแหน่ เสียกูขาเข้ามาพร้อมพี่น้อง
นี่แหละนี่แหละ เกี่ยวเขาพี่น้องเกี่ยวเขา พอกันครับนี่ ใส่ไว้เลยครับนี่ครับ
อืม
ไม้ไว้พร้อม นี่ครับ ขาใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย งัดเข้าบ่ล่ะ
นัดเขาก็ได้บ่อย่ามาเห็นน้ำ
โอ้บ่ให้บายเลยครับเจ้าของมือศีลเลย
เฮ็ดเอาก็ได้ บ่ให้ยาก
<laughs> โอ้นี่แหละครับนี่ก็ ข้อดีของการได้มาเยี่ยมมาเยียนฟาร์มบ่าวตองพี่น้อง
นะครับ สวยงามดีครับผมนะครับนี่
บ่มีผิดหวังทุกคนเนาะครับเนาะที่ได้เข้ามาครับฟาร์มบ่าวตองมื้อวานนี่ก็
นะครับ
คือว่า FC จากที่ไอ้เว้าผิดหนองบัวลำภู เพิ่นก็ได้นกพร้อมฝึกไปส่งคลิปมาให้เบิ่งหางสั้นทีรีมันไปฮอดเรือน ได้ทั้งชานได้ทั้งหลัก
ครับ
อืม รถแรกแจกแถมไปเลยแหละประมาณนี้ก็ได้
เห็นเมื่อวาน ก็เลยอยากเหมือนก่อน มาเลย
พามาเลยครับ มาจากไสนี่
นะครับ ไว้สามหมอแล้วเนาะ
พู้นนะครับสามหมอวนไกลๆนะครับประมาณเกือบ100กิโล
สามหมอเลยครับ ไว้129โล
ครับ 129โลเพื่อ
นะครับ ใจมักบ่มีคำว่าไก่
งานครับ
นะครับคันซ้ายเลาะมานะ <laughs> หมายไว้แล้ว
เรียบร้อยนะครับเนาะ
เดี๋ยวสิได้ไปธุระต่อ สิโค้งกลับมา
ครับ เดี๋ยวสิได้ไปเสี่ยงแล้วกัน
ไม่บ่ได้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 คำลูกผู้ชายก็คือลูกผู้ชายได้เฮาได้เว้ากันไว้แล้วไหม
<laughs>
คันว่าบ่
เดี๋ยวสายรอเพิ่นสิพาไปเบิ่ง
นะ
อีกตัวเด็ดเพิ่น
ครับ ครับ
อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยว
เด้อนี่ผมใส่ปลอกขาไว้แล้วบ่าวต้องนกเขาใหญ่นี่ปลอกขามาเองพร้อมนะครับ
นี
ป่ลอกขาสีเขียวนะครับนี่ครับเบิ่งพี่น้องเป็นพยานนะ
เสียงบ่ได้เลยพี่น้อง
สายตอง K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  02ปลอกขานี่บ่คือบ้านคือเมืองครับเอกลักษณ์บ่าวต้องใส่หัวกลับครับนี่ครับจำแม่นจำซอยผมครับคันปลอกขาหัวขึ้นแล้วแสดงว่าบ่แม่นครับหัวกลับครับไปธุระเสร็จผล
มันบ่ได้เบิ่งมันเปล่า
นี่ผมจำได้ผมจำได้นะครับ
ซัดกันแล้วครับ
ไปครับน้อง
เสียง แยกกันเกือบบ่ออก
ฮึบ
อย่าเด้ออย่า
บินได้ไหมทำไมบินได้ไหม ผลขึ้นได้ไหม ศูนย์นะ
แม่นหยังน้อบาดนี้
เฮ็ดใหม่อยู่หลังบ้านเสียงบ่มีดอก เสียงไว้ดีๆ
แม่นหยังน้ อผู้หนึ่งเสียงไว้แม่นหยังน้อบาดนี้ มันยังอายุน้อยอยู่
7 เดือนไป
7 เดือนกว่าๆนี่แหละ
7 เดือนกว่าแสดงว่าเดี๋ยว
8 เดือนจั่งมาเอาเด้อ
โอ้ยบ่ได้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 ได้ไงเนาะจั่งใดก็ได้มาแล้วเนาะ ก็ซั่นก็บอกก่อนตอนเอามาเนาะ
ว่าโอ้ยน้อตาย
มาแล้วสิไปเสี่ยงไว้อีกเนาะผมต้องเอากลับไปนำตัว ตองเคตองเค
โอ้ย
นี่แหละที่เด็ดแล้ว เสี่ยวคู่เกิดกลับไปนำเด้ นกแม่
ว้ายเอาไปทั้งนกแม่นกเถือกเลยบ่
ฮะ
ตึก
นี่สิไปใส่กับอัน A-Max A-Max
อ๋อ
สิไปใส่กับ A-Max คู่เกิดมัน นี่แหละเดี๋ยวกลับไปนำ
อืม มื้อนี้อาจารย์หนุ่มสายเลาะมาบุกถึงบ้านครับ
เห็นหอยอยู่ข้างแท็งน้ำครับพี่น้องเสียงไว้ดีมันว่าเฮาสิบ่ได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับ นี่ครับทายาทตองเคครับผม7 เดือนกว่า สิรอให้อายุดีๆจั่งสิเอาลงฝึกนะครับ
อืม
พอมันก็เอาไปแล้ว กลับมาเอาลูกมันบัดนี้ <laughs> ถูกใจมักคัก
เอา เอาจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ
ครับ ติดตามนะครับผมนี่แหละครับ ทายาทสายผลคู่แลนนะครับเป็นนกดวงใจ
อ่า
อาจารย์หลายๆท่าน นะครับผมสไตล์สายเลาะกับเบาต้องเล่นกะ ปากเบาเล่นง่ายใจดี
อืม
ตามคอนเซปต์เลยนะครับ กันสำหรับตองเคกะ <laughs> กันดีเนาะสายผลคู่แลนนะครับอันนี้ครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับเห็นเพิ่นเสี่ยงไว้หลังบ้านครับ
อืม
ตบตาว่าได้ตบตาว่าได้ปอกขาชัดเจน
อ่าฮะ
ตองเคนะครับตองเคหน่อยนะครับ
อืม
เสียงยังบ่ทันได้ปานใดครับผมนะครับเพราะว่ามันอายุยังน้อยนะครับผม7
แม่น
เดือนกว่านะครับ สิเอาไปเฮ็ดเสื้อสายต่อ นี่นะครับ
แจกัน อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ อันเนี้ย โอ้ ง่ายๆ เอ๊ะ แค่นี้ก็ชนะแล้ว เหมือนไหม เยอะพี่จะ บวก
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ